ไม่เห็นต้องยุ่งยาก ใหม่ Oppo Reno 14F ถ่าย Portrait สุดชิคด้วย AI Flash ชิคเกิน แสงน้อยแค่ไหนก็ยังสวย ป่ะ ไปชิลกัน
จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็สาดด้วยกันได้
In the hottest summer. In the hottest.
เป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
ร้อนร้อน ว้า จนตา มาม่าโอเครสกิมจิซีฟู้ด
มาออกแบบชีวิตให้แตกต่าง กับ Yamaha Fazzio
Yamaha Fazzio ทำถึงดีไซน์จึง ไม่มีซ้ำ
เจนใหม่สไตล์เนี้ย
จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็สาดด้วยกันได้
In the hottest summer. In the hottest.
เป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
เจนนี้ต้องมีเส้น เส้นใหญ่ เหนียวนุ่ม
เด้งเด็ดเกินต้านต้องลอง
味の素
จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็สาดด้วยกันได้
In the hottest summer. In the hottest.
เป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
มาม่าโอเครสชีสซี่โกชูจัง เฮ้ย เฮ้ย อร่อย